โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Eat Fast Play Fast Channel อีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้นะครับฟาสก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปทำถังกรองบ่อปลากันนะครับ โดยเออจริงๆแล้วตัวถังเนี่ยจะใช้เป็นแบบไหนก็ได้นะครับ จะใช้เป็น อันนี้ก็เป็นถังสีนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าพอดีถังสีอันนี้ฟาสใช้เป็นกระแป๋งตักน้ำอยู่ เพราะว่า ขนาดมันกำลังพอดีนะครับ ก็ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็มีอีกถังหนึ่งซึ่งอันนี้จะเป็นถังหน่อยเอ่อถังใหญ่หน่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ฟาสก็จะเอาเจ้าถังเนี้ยนะครับไป ใช้นะครับเป็น เอ่อในการทำตัวเครื่องกรองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนละกันนะครับว่าวิธีการทำหลักการเนี่ยจะทำประมาณไหนบ้างเนาะตัวน้ำเข้าเนี่ยเดี๋ยวฟ้าจะติดไว้ด้านบนประมาณนี้เนาะก็ตัวน้ำเข้าฟ้าใช้เป็นท่อสี่หุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้องอสี่หุนแล้วก็เป็นตัวหางปลาไหลนะครับ แบบเกลียวนะครับ อันนี้จะเป็นเกลียวนอกกับเกลียวในในตัวเลยเนาะแล้วก็เอาหางปลาไหลมาหมุนเข้าหากันนะครับ ก็จะติดไว้ประมาณตำแหน่งประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยฟ้าก็จะเอาสี่หุนมาต่อประกบกันนะครับ ให้น้ำเนี่ยเอ่อไหลลงไปในลักษณะประมาณนี้นะครับอ่าต่อประมาณนี้เนาะก็ให้ไหลลงไปทางใต้ถังเนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้น้ำเนี่ยดันขึ้นจากใต้ถังเนี่ยขึ้นมาข้างบนอีกทีหนึ่งส่วนท่อออกนะครับ ฟ้าจะใช้เป็นท่อหกขุน ประมาณสองท่อนะครับ ต่อออกมาด้านนอกแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าที่ใช้สองท่อเนี่ยเพราะว่า เอ่อกันน้ำล้นนะครับ ในกรณีที่ถ้าสมมติว่าปั๊มแรงจัดนะครับ เดี๋ยวน้ำจะล้นออก แล้วทางด้านหลังของถังนะครับ ฟ้าจะทำการต่อ เอ่อเป็นก๊อกสนามนะครับ เป็นวาล์วไว้ข้างหลังแบบนี้เนาะ โดยตัวเนี้ยนะครับ ฟ้าจะใช้เป็นตัวลดเหลี่ยมนะครับสี่หุนนะครับอ่าก็เป็นตัวลดเหลี่ยมก็จะอยู่ด้านใน แล้วก็จะเอาตัวก๊อกสนามเนี่ยนะครับอยู่ด้านนอกแบบนี้เลย เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะล้างถังกรองเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องยกถังกรองเนี่ยเทน้ำเพราะว่าในกรณีที่น้ำเต็มถังเนี่ยซึ่งถังเนี่ยมันมีความจุประมาณ ยี่สิบ ลิตร มันก็จะหนักแบบโอ้โหยี่สิบ ยี่สิบ โลอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะสามารถเปิดน้ำทิ้งนะครับ จากตัวบอลวาล์วตรงนี้ได้เลยอ่าแล้วก็หลังจากนั้นพอน้ำเหลือน้อยปุ๊บเราก็จะได้ยกมีเดียยกอะไรออกมาล้างได้ แล้วก็ยกถังออกมาเทได้เพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นบอลวาล์วเนาะก็เดี๋ยว เรามาเริ่มทำกันเลยละกันนะครับเอองบประมาณทั้งหมดเนาะฟาสบอกอย่างนี้ละกันนะครับไอ้ตัวพวกข้อต่อต่างๆเนี่ยมันตัวหนึ่งประมาณสักเจ็ดบาท เจ็ดแปด บาทอะไรประมาณเท่านั้นเองมันมีหนึ่ง สอง หางปลาไหลก็ตัวหนึ่งประมาณห้าบาทแต่ฟ้าตีเฉลี่ยละกันตีเป็นตัวละเจ็ดบาทละกันทุกตัวเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเจ็ดหกสิบสาม บาทนะครับก็ประมาณหกสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวถังเพื่อนๆจะใช้เป็นถังอะไรก็ได้อย่างที่ฟาสบอกนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นถังประมาณนี้ถังยี่สิบลิตรเนาะเออถ้าเพื่อนๆซื้อมือสองในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับตามแอปต่างๆแอปสีส้มเอยอะไรเอยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณใบละ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทเพราะฉะนั้นถ้าเอาเต็มที่เนี่ยทั้งอุปกรณ์แล้วก็ถังเนี่ยรวมกันเนี่ยนะครับก็ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแต่ถ้าเพื่อนๆมีถังอยู่แล้วเนี่ยเออแล้วก็หาตัวข้อต่อแบบบางอ่ะนะครับราคาก็จะถูกลงไปกว่านี้อีกงบประมาณสักห้าสิบ บาทอะไรอย่างเงี้ยฟานว่าก็สามารถทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับก็ตอนนี้ฟาสก็วัดคร่าวๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไปเจาะรูกันดีกว่า อ่ะโอเคนะครับก็เจ้าตัวซอโฮก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับก็ใช้สำหรับเจาะหูเจาะรูนะครับโดยสี่หุ่นเนี่ยฟ้าจะใช้ซอโฮขนาดยี่สิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็หกหุ่นเนี่ยฟ้าจะใช้ขนาดยี่สิบห้ามิลลิเมตร อ่ะนี่นะครับก็เจาะรูแล้วรูก็จะได้ประมาณนี้เลยกลมๆแบบนี้เลย อ่าเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตไปเจาะให้เสร็จก่อนละกันเนาะเดี๋ยวจะได้ให้เพื่อนๆดูทีเดียว ก็ ก็โอเคนะครับตอนนี้เจาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ฟ้าบอกไปเนาะข้างหน้านะครับสองรูก็จะได้รูกลมๆแบบนี้เลยนะครับใช้ เอ่อตัวซอโฮเจาะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ด้านข้างนะครับน้ำเข้าจะเป็นตรงนี้แล้วก็ด้านล่างนะครับน้ำออกเนาะก็จะเป็นรูนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองประกอบกันดีกว่าว่าจะยังไงเนาะนะครับ ถ้าให้ดีนะครับหายางรองสักนิดหนึ่งเนาะยางดำเนี่ยนะครับแบบที่ฟ้า มีไม่แพงนะครับยางดำก็ อาจจะสี่เส้นสิบบาทอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะลงมาเป็นประมาณนี้เลยเนาะน้ำไหลจากด้านข้างนะครับลงไปนะครับออกด้านล่างนะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาไหลออกจากด้านบนนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าการใช้งานจริงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับด้านในก็จะมีประมาณนี้นะครับให้ดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับอ่า ก็ดูกันแบบละเอียดละเอียดไปเลยนะครับตรงนี้หมุนได้นะหมุนให้ตรงได้ แล้วก็ บอลวาว อ่ะก็เดี๋ยวผมจะเรียง media จากหยาบไปละเอียดนะครับโดยข้างล่างสุดเดี๋ยวผมจะใส่พวก bio ball เนี่ยนะครับเข้าไปก่อนเพื่อไปดักพวกขี้ปงขี้ปลาพวกนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นพวกหิน เอ่อพวกหินต่างๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องหาผ้าตะข่ายมาใส่อีกทีเนาะแล้วก็จะเป็นพวก เอ่อ media ต่างๆนะครับ media ต่างๆก็คือพวกนี้เลยนะครับซึ่งของผมมีอยู่ในเครื่องเก่าซึ่งอยู่ในบ่อปลาทองนะครับแล้วก็ เอ่อจะเป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นกองหยาบแล้วก็กองละเอียดอยู่ด้านบนสุดนะครับ ก็โอเคนะครับตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียง media เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าปั๊มน้ำจากตรงนู้นนะครับดูดน้ำเข้ามาเนาะแล้วก็ลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็ออกด้านบนอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวปิดฟงปิดฝาอะไรก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัว media ของผมเนี่ยมันยังน้อยไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่ม media อีกหน่อยพอดีผมไม่ได้ซื้อ media มาเผื่อไว้นะครับจุดรั่วก็ไม่มีนะครับถ้าเราใส่ซีลรองก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ อ่าโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆดูประมาณนี้ละกันเนาะตัวข้างล่างนี้นะครับฟัดเอาฐานกระถางต้นไม้มาตั้งเนาะเพื่อให้มันสูงกว่าบ่อเล็กน้อยนะครับเวลาน้ำตีกับ น้ำไหลลงไปนะครับมันจะได้เกิดฟองอากาศเป็นออกซิเจนให้กับปลาด้วยเนาะแล้วก็ด้านหลังนี้นะครับบอลวาล์วอย่างที่ฟาสบอกเลยนะครับถ้าสมมุติว่ากรณีที่ถ้าอยากล้างถังกรองนะครับเราก็แค่มาเปิดบอลวาล์วด้านหลังนี้นะครับน้ำก็จะไหลทิ้งแต่อย่าลืมปิดปั๊มก่อนนะครับแล้วเราก็รอน้ำหมดแล้วเราก็ค่อยล้างได้นะครับก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมตรงไหนอ่ะก็สุดท้ายนี้นะครับใครชอบคลิปรีวิวไม่ใช่รีวิวสิสุดท้ายนี้นะครับใครชอบคลิปประมาณนี้นะครับก็ฟาสฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับฟาสด้วยครับสำหรับวันนี้ฟาสต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ